ลองร้องครั้งแรกครับผม ได้เปล่า ครั้งแรกหรือเปล่านะแต่ที่เนี่ยครั้งแรกแน่นอน ใช้มือจับดีกว่าเนาะ ไม่รู้มันมีชอบมีเสียงก๊อกแก๊กอะไร ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ร่างกายออบช้ำ หัวใจเจ้ากำแสนระทมเจ็บ รักที่มีมายาวไกลฝันที่มีที่วาดกัน ก็ เบาจัง วันก่อนนั้น เรื่องราวชีวิตไม่เป็นดั่งฝันที่ตั้งใจ รักที่มีมายาวไกล เหมือนว่าใครโกกันบังปี ซึ่งเธอและฉัน กองดวงใจที่ฉันที่เคยฝากไว้ นานเพียงใดยังเป็นเพียงเธอเสมอ ไม่ว่ากี่ฤดู มันจะยังคงอยู่ ไม่ว่ากี่เรื่องราวร้อยพัน จะผ่านไป ต้องมุ่งต่อไป กงเกวียนแห่งใจ ที่ไม่มีเธอ โอ้ รักที่มีมายาวไกล ทิ้งไว้เพียงรูปภาพเก่าๆจะตึงติดไว้ กองดวงใจที่ฉันจะเคยฝากไว้ นานเท่าไรยังเป็นเพียงเธอเสมอ ไม่ว่ากี่ฤดูมันจะยังคงอยู่ ไม่ว่ากี่เรื่องราวร้อยพันจะผ่านพ้น คำว่ารักครั้งนี้จำต้องลา ดังฟ้า กันเราแยกเราออก ไม่ว่ากี่ฤดู มันจะยังคงอยู่ ดังพระจันทร์และดาวที่พร่างพราวประดับฟ้า หากมีจริงบนนั้น หากมีจริงฝากฝันโอ้ที่เธออยู่ โอ้ที่เธออยู่เย่ หากมีจริงบนนั้น ให้เธอช่วยบอกฉัน โอ้ให้ได้ดู โอ้ให้ได้ดู จะวอนขอจากหัวใจ ร้อยแรงและอ่อนลง ทุกที ทุกที ทุกทีฉันใด ฉันใด อยากจะพบเธอ กล่องดวงใจที่ฉันจะเคยฝากไว้ นานเพียงใดยังเป็นเพียงเธอเสมอ ไม่ว่ากี่ฤดู มา จะยังคงอยู่ ไม่ว่ากี่เรื่องราว ร้อยพันจะผ่านพ้นคำว่ารักครั้งนี้จะต้องจากเรา แต่ว่าฝากกันเราสายลมแยกเราออกไม่ว่ากี่ฤดู มา จะยังคงอยู่ เป็นดังพระจันทร์และดาว ที่พร่างพราวประดับฟ้า หัวใจ หัวใจยังเหรอโอ้เพลงนี้ยาวอ่ะลืมไปเลยอ่ะ หัวใจมันอ่อนแรงทุกทีทุกที ไม่ว่ากี่ฤดู ไม่ว่ากี่เรื่องราว ไม่ว่ากี่เรื่องราว ร้อยพันจะผ่านพ้น โซโล่ครับผม เพลงนี้เป็น ฝากไว้ให้เธอคนเดียวหากมีจริงบนนั้น นานเพียงไร ยังที่ยังคงอยู่ มันจะยังคง ดังหนึ่งดังพระจันทร์และดาว ที่พร่างพราวประดับ ฟ้า โอ้ร้องกันไม่หยุดเลยเพลงนี้ ร้องเพลงเดียว ก็เพลงนี้ศิลปินเขา หลายคนนะฮะมี พี่จ่ายไทยทศมิตรมีพี่มีพี่แบบอะไรอีกคนก็พี่ตูนป่ะ โอเค โหลืมไปว่าเพลงนี้ยาวมากครับผม กี่ฤดูครับผมไปหาดู MV เพลงนี้นะ ซึ้งซึ้งซึ้งมาก ร้องอาจจะไม่ดีนะครับขออภัยเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้แล้วก็อยากร้องเพลงอ่ะ พอดีเปิดเพลงนอนๆไงแล้วก็เลยแบบอ้าวเพลงนี้มันขึ้นมาพอดีลองร้องดูดีกว่าโอเค